ช่วงต้นปีแล้วกันค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นความทรงจำที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดีค่ะ พร้อมหรือยังหรอ พร้อมแล้วมั้ง
ความรักครั้งล่าสุดเหรอครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็อยากหาคนมาเติมใจให้อยู่ครับ ใครอะครับ
เอาไม่รู้จักเหรอ
ใครอะไม่รู้จักอะเขาใครก็ไม่รู้อะไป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 อย่าเข้ามา ไปไปไป
เขาบอกเขาไม่รู้จักเธอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ พี่เต้ยสวัสดีค่ะ
<laughs> ไปไปไปเขาจะถาม
สามว่าอะไรคะสามว่าอะไรอ้าวก็ถามดิ
ถามว่าความรักครั้งล่าสุดเป็นไงเขาบอกอยากมีคนเติมใจแล้วถามว่าคนเมื่อกี้ยืนข้างๆคือใครเขาบอกเขาใครไม่ใครอะครับไม่รู้จัก
อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวว่าคงจะรู้จักกันนะคะ
ไปเคลียร์หลังบ้านเนาะ
อะไรนะ
ไปเคลียร์กันหลังบ้าน
ค่ะ สเปคก็จริงๆเหมือนเป็นคนที่ดูแลกันก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่าเราเองก็เหนื่อยกับการทำงานหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีแค่แบบมีคนดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ดีใจละ
สเปคของผมเหรอครับผมไม่มีสเปคหรอกครับ ขอแค่แบบเข้าใจกันแล้วก็ไม่งี่เง่าโอ้ยไม่ใช่ขอให้แบบเข้าใจมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แหม
เอาตรงๆเลยไม่อ้อมค้อม
ไม่บอก
เออ มีส่วนแบบเขาดูแลเราอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่รู้
เออ
<laughs>
ทำไมพูดเหมือนมีฉันอยู่ตรงนี้เลยอะเนาะ
เนี่ยแล้วฉันก็ออกกล้องด้วยเห็นไหมนะ
ฑิฆัมพรเหรอครับ คือทุกคนผมไม่มีสเปคตายตัวอย่างที่บอกไปครับ คือผมยังไงก็ได้ขอแค่ให้แบบเข้าใจกันครับ ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ขอให้มีเสน่ห์
คู่กัดแล้วกันค่ะ
อาคู่กัดมันทำไมต้องเป็นคู่กัด
กัดกันไม่เลิกเลยจริงๆ <laughs> ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
อ๋อ
อันนี้พบกันทีไรต้องก็เรื่องใหญ่นะคะ
อาก็คู่กัดอา
จะต้องแบบระวังหลังตลอดเวลาจะต้องแบบว่าหลอนตลอดเวลาว่าวันนี้จะมาทำอะไรฉันอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงเป็นผมลิขิตมั้งอะไรถึงช่างเป็นใจ แย่พี่โตโน่มาเลย feel โตโน่
รู้สึกแบบว่า status มันระบุไม่ได้อะค่ะ หาคำไม่ถูกเลย
คือพี่น้องร่วมงานกันครับ เป็นพี่น้องร่วมงานกันครับ
เป็นแค่คู่จิ้นไม่มีอะไรมากกว่านั้น
เราก็ไม่รู้ครับต้องติดตามในอนาคต แต่ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องร่วมงานกันครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นพี่น้องร่วมงานกับทุกๆคนครับอะไรนะครับ
เลยหลายใจ
ผมไม่ได้บอกนี่ว่าผมมีใจให้ใคร
ยังไม่มีใครอยู่ในหัวใจแล้วตอนนี้
อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า